โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้มา เช็ครีวิวมาโคร Rust นะครับ วันนี้วันที่ 1 เดือน 5 นะครับ ต้นเดือนเลย โอเคเรา test แบบยืนยิงให้ดูก่อน อันนี้เป็นของตัว Logitech แล้วก็ Razer ใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นยืนยิง อันนี้นั่งยิงครับ เพิ่มระยะหน่อย อันนี้นั่งยิงนะครับ ตอนนี้มีทั้งตัว Razer และ Logitech นะเดี๋ยวผมนะเพิ่มหน้าต่างให้ดู เพิ่มได้ไหม เอาไว้เดี๋ยวมาเพิ่มให้ดูแล้วกัน ทั้งสองตัวเลย นะครับ ตอนนี้ก็มีทั้ง Razer และ Logitech ราคาอยู่ที่Discordด้านล่างกดลิงก์เข้ามาแล้วซื้อของได้ สนใจสอบถามติดปัญหาตรงไหนก็ชี้แจงได้ตลอด แล้วก็สำหรับ driver เมาส์ของ Logitech ใครที่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ร้านเรายังไม่รู้วิธีแก้นะ ไปแนะนำให้ไปหาร้านแก้ก่อนสำหรับใครที่ driver มีปัญหานะครับ ตอนที่ผมซื้อเมาส์นะตัว Logitech มาใหม่ละแต่น่าจะมีเวลาแก้ เดี๋ยวค่อยแก้ลองแก้ดู เพราะว่าเห็นร้านข้างนอกเขาก็รับแก้นะ400 กับ 500อ่ะ ถ้าผมแก้น่าจะราคาเหมือนกัน พอซื้อมาโครผมแล้วผมก็น่าจะขายให้ด้วย แล้วแต่บางคน โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเป็นตัว Razer ไหม ผมใช้ Razer ให้ดูสักกล้องกัน Razer ข้อแตกต่างไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ของ Razer จะมีไฟแยกระหว่างนั่งยิงกับยืนยิง ยืนยิง โอเคให้ดูระหว่างยืนยิง Razer ยืนยิง Logitech ต่างตรงไหน เดี๋ยวไปดูของ Logitech อีกรอบนะครับ อ่ะ นั่งยิงนะ เดี๋ยวไปดูของ Razer ของ Razer สักครู่นะมันต้องปรับความไว เดี๋ยวขอใช้คำสั่งแป๊บนึง เพราะว่าของ Razer กับ Logitech มุมมอง FOV ไม่เหมือนกันครับ ยืนยิงนั่งยิงนะเจอครับ เดี๋ยวไม่ยืนยิง ต่อไปเดี๋ยวไปนั่งยิงนะ ของ Razer จะนิ่งกว่าเยอะนะครับ แต่ต่างกันมากไหมก็ไม่ค่อยต่างหรอกแต่ถามว่านิ่งกว่าไหมนิ่งกว่าแน่นอน ประมาณนี้ครับ ทั้งตัว Razer แล้วก็ Logitech คร่าวๆประมาณนี้เลย เนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะมากสำหรับผมนะผมว่า อยู่ที่การใช้งานถ้าใช้งานแบบ ถูกประเภทอะไรเงี้ยก็ไม่ยาก ลองดู มอง อันนี้เป็นของ Razer ไม่ Logitech ประมาณนี้ ต่างกันมากไหมก็เอาไปพิจารณาทั้งสองตัวมีมาโครหมดเลยครับแล้วก็ ช่วยเรื่องความแม่นยำที่ความแม่นยำด้วยครับ ใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมอุดหนุนด้วยลิงก์ที่เขาอยู่ที่ด้านล่างเข้ามาก็กดรับยศ แล้วก็ไม่มีปัญหานะทักมาสอบถามได้ตลอดครับเจอกัน